สวัสดีค่ะทุกคนวันพระนวัดพยอมนะคะ วันนี้ช่วงเช้าได้ทำบุญไหว้พระฟังเทศน์ฟังธรรมเรียบร้อยแล้วพอช่วงสายๆหน่อยช่างก็เลยชวนกันมาทำความสะอาดวิหารนะคะ ก่อนอื่นเลยขอพรก่อนนะคะ ขออนุญาตหลวงพ่อโสธรในการทำความสะอาดพื้นที่ของท่านก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วช่างก็ลงมือทำความสะอาดค่ะ ปกติช่างจะมาทำที่นี่ทุกวันเสาร์นะคะ แต่วันนี้มีโอกาสก็เลยได้ถ่ายคลิปนิดหน่อยนะคะนี่คือ ปกติช่างจะมาทำตลอด ชวนเพื่อนๆนะคะ ใครที่ว่างๆอยู่เนาะมาไหว้พระขอพรที่วัดพยอมได้นะคะ บรรยากาศในวัดค่อนข้างโอเคนะคะ เงียบสงบนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทำการขอพรกันนะ ถ้าเกิดไม่ได้ มีที่ไหนที่ สนใจนะคะ ก็ให้เก็บวัดพยอมไว้เป็นที่พิจารณาอีกสักหนึ่งวัดนะคะ อยู่ไม่ไกลมากนะคะ จากถนนใหญ่นะคะเลี้ยวเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตรก็ถึงนะคะ วัดพยอมอยู่ด้านซ้ายมือของถนนนะคะ ยังเป็นพื้นที่ที่รับศาสนิกชนได้เยอะเลยนะคะ แวะกันมานะคะที่วัดพยอมค่ะ